นี่คือเส้นทางนะไปแม่ฮ่องสอนนะครับ เราจะไปเที่ยวเล่นที่น้ำไปเล่นน้ำที่ไหนนะ
น้ำปลาย
แม่น้ำปาย
แม่น้ำปายนะฮะ นี่คือเส้นทางเส้นทาง ที่ไปโอ้โห โค้งมากมาก เวียนหัวมากเนี่ย แต่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะเวียนหัวแล้ว เส้นทางป่าไม้สวยงามสมบูรณ์ อันนี้น้องชายน้องชาย อันนี้หลานนะหลาน เราไปเล่นน้ำที่แม่น้ำปายใช่ไหม
ใช่
กินอะไรอยู่ตอนนี้
กินขนม
ปลาเส้นปลาเส้น
อ๋อ กินขนมอยู่
อร่อย
โอ้แดดเริ่มออกแล้วนะ เส้นทาง
ลูกชอบ
โอ้ โหทางโค้งมากเลย ทางโค้งมากเลย ไหน อ้าว นี่ เดินทาง ไปเที่ยว ที่แม่ฮ่องสอน เที่ยวเล่นไป วันนี้ไปเที่ยวไปนะ ไปวันนี้ บ้างไปเที่ยวกับใคร ดูกล้องดูกล้องดูกล้อง นี่ เราไปเที่ยวกัน เล่นน้ำด้วย เล่นสงกรานต์ด้วย อะไรมีอะไรมีอะไร เรื่องของการเดินทาง น่าจะใช้เวลาประมาณ นี้ก็จะถึงแล้ว นี่ก็ยังไม่ถึงครึ่งทาง ไม่ได้ ขับรถ ไปลมมันพัด ขับได้แค่นี้แหละ มีอะไรเล่าให้ฟังไหม ไม่มีเลยเหรอ อ๋อมีอะไรเล่าไหมน้อง ไม่มีอะไรเลย มาเล่นทุกปีไหม ทุกปีเลยเหรอ สนุกมากใช่ไหมมาทุกปี ส่วนมากไปทำอะไรเล่นน้ำว่ายน้ำ หรือทำอะไรเยอะ เล่นน้ำ แช่น้ำก็ได้ ขณะนี้เรามาถึงที่
ไป เอาของไอ้
แม่น้ำปายแล้วนะฮะ
ยกของไปสิ พี่ไม่ยกของไปเหรอ
เราจะไปเล่นน้ำกันแล้วนะครับ
เอาของมายกของไป
ไปเราไปลงน้ำกัน
มากันเป็นครอบครัว
หนักเกินนะ
เมื่อกับปีนั้นแข่งกัน
หนักเกิน
ยกไม่ไหวยกได้แค่นี้แม่ จะตอบว่ายังไงกับใครวะ ผมว่ารู้ยังไง กำลังจะไปเลย
กำลังจะไป อันนี้คือของโปรดนะฮะ <laughs> ของโปรดต้องยกไปก่อน <laughs>
เอาก้างคงก้างคงเอา เราลงจะมุดจะคง人家要倒菜，给他吃熬了，该我还得
最好呢，最好态度，
吃的。
我最好拍个红干咯。
哎，东刚了呢。嗯，
这个地暖怎么？
个地在那开，
都拿在面山子。
弄我只晒那吃个叫多了，那晒那开始讲那开始晒落的叫了。
ไป
ไปกันเลย
ไอ้ไม่เรียกก็ต้องล่ามก็ไม่ใช่ใช้ไล่มีมดจอกถือ
有个地个。
ไปเดี๋ยวเรายกหนูไปเองครับ
ไป
ไปกัน
ไปกันไปก่อน
หมอนนอแน่
นำทางไปเลย
นะพี่
เดี๋ยวก็เดี๋ยวท่องสิ้นดู ไป
ไป
ไปเป็นไฟนักหรือ
โอ้
ไอ้ตู้ไว้นั้นจะจอดเลยมาก็
โอ้ย ตาก่อนจะตาก่อน Nyob nws ko los?
Coj lub chiv mus xwb mas mov ib tsam peb mus nqa hauv cas.
ไป ไป ไอ้พี่ไอ้น้องไป ไป นำทางไป นำทางไป ไป ไป นำทางไปก่อนเลย เล่นน้ำสนุกไหม เล่นน้ำสนุกไหม ก็ไปอู แล้วแต่แม่อะ แล้วแต่ อ่ะ บัง บายบาย บายบาย บัง บายบาย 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 เราอะบัง เออ
Leej tom no xwb, txhais leej tom no xwb. Mas es leej twg tom no es twb yog leej twg, yog tej miv npaim luaj ne. Tsis caij os, tsis caij os.
ไป ไป ไปไหนกัน ไปไหนกัน
ไปข้างบน
โอ้ ลึกนะเนี่ย ไป ลองใส่กระเป๋ามาให้อะ โอ้ น้ำแรงเหมือนกันนะเนี่ย ไป รอด้วย รอด้วย อุ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้น้ำแรงมาก
เราเลยเราเลย ผมชนกันชนกันเลยชนกันเลย นี่ลงกันก็จิลงกันก็
อ้าวแล้วไอพี่ไปไหน
พี่อยู่นั่น
อ๋อไอพี่อยู่นั่นเหรอพี่ไม่เล่นใช่ไหม
พี่ไม่แน่พี่ไปปัญจามันนอนจะเค
มันจะนอนจากเค
แล้วก็ผมก็ โอ้โห โอ้ ไม่จิตใจ โอ้ป่าละ ป่าโอ้ป่าโอ้ ก็ไปหาแม่ที่ก็
โอ้ไหลไปทางน้ำแล้วโอ้โอ้ ปล่อยปล่อยไปปล่อยปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆเออ ปล่อยปล่อย
ไปแล้ว
<laughs>